Earth Sakura Film.
ตอนแม่ค้าน้ำพริกแมงดาหัวร้อนตอนเดียวจบ ไลค์ Subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือน อันนี้ขอรวมเรื่องแม่กาลเกตที่ยูขอมาแล้วก็ตำน้ำพริกกระเด็นใส่หน้าลูกค้าจากกระสือนางลำพึงนะครับทุกคน เย็นนี้ที่ช่อง h e r g o s Game น่าจะมีให้เล่นเกมตามคำขออยู่นะครับทุกคน เกมไหน Earth เล่นได้ Earth ก็จะเล่นเกมไหนเล่นไม่ได้ Earth ก็ไม่เล่นนะครับทุกคน
โอ้แม่ค้า พี่นิกเนี่ยขอน้ำพริกแมงดาขอแมงดาตัวโตๆแล้วก็พริกแซ่บๆเลยนะจ๊ะ
ด้วยครับคนสวย
ผมด้วย
แหมพวกพี่ๆปากหวานจังเลยนะคะ เรียกคนสวยเลย เดี๋ยวหนูจะให้แมงดาตัวเบิ่มๆให้พริกเผ็ดสะใจเลยนะคะ เอาผักไปเคี้ยวกันด้วยนะคะพี่ๆ หนูคิดว่าพี่ๆเนี่ยต้องชอบชอบฝีมือหนูด้วยล่ะ หนูเปิดร้านมา2 ปีแล้ว มีแต่คนชอบชอบ เฮ้อฝีมือของน้องเกดเนี่ยทำอะไรอร่อยไปหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ น้องเกดทำอะไรอร่อยทุกอย่าง
แหมดูร้านของน้องเกดมาสิ ขายดิบขายดีนัก อย่างนี้ต้องไปกวนหน่อยแล้ว เมื่อก่อนฉันก็เคยเปิดร้านลาบนะ พอหล่อนมาขายน้ำพริกแมงดาเท่านั้นแหละ โอ้โห ลาบฉันหายไปหมดทุกคนเลย มันมาร้านแมงดานี่อย่างเดียวเลย เดี๋ยวฉันจะไปถล่มร้านมันไปกินเลย
3 ชั่วโมงต่อมา ที่นานเพราะโกหก
โอ้ย ฉันจะได้กินชาติไหนวะเนี่ย นี่มันก็ตั้ง3 ชั่วโมงแล้วนะยืนรอขาจะแข็งอยู่แล้ว
นั่นไงมันขายหมดแล้วไปกินได้เลย
แม่ค้า รับน้ำพริกแมงดาให้ฉันหน่อยสิ ขอแมงดาตัวโตๆเลยนะ ต้องดองไม่เกินเวลาที่เร็วไปหรือว่าช้าไป ตามที่คนธรรมดาเขาดองกันนะ ต้องเป็นแมงดาที่ไม่มีพิษเท่านั้น ซึ่งฉันจำไม่ได้แหละทำให้ฉันกินเถอะ ต้องไม่เปรี้ยวไป ไม่หวานไป
อ๋อโอเคค่ะ
แมงดาต้องมีขนาดเล็กกว่าฝ่ามือเล็กน้อยนะ
ค่ะโอเคค่ะลูกค้า อืม โอเคโอเค
ให้เวลาตำแค่
ได้ค่ะลูกค้าได้สิ ได้สิคะ
5 นาทีก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะได้เลย
เธอน่าจะตำได้อยู่
ได้เลยค่ะลูกค้า
ตำมา2 ปีเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะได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 ้ได้ได้
ประสบการณ์น่าจะเยอะน่าดูนะเธอ
ได้ค่ะ
และเธอทำให้ร้านลาบพี่สาวฉันต้องพัง
ได้เลยค่ะลูกค้าได้เลยได้เลย ได้ค่ะ 100%
ฉะนั้นแล้วเธอก็รีบทำด้วยกันละกันนะ
100% โอ้ยถ้าจะสั่งขนาดนี้ มึงตามเอาเองเลยไหมฮะ
หวาย นี่มันอะไรกันเนี่ยน้ำพริกแมงดา โอ้ยแสบตาเว้ยแสบตา โอ้โหยเต็มหน้าเต็มตาฉันเลย
น้ำพริกแมงดาของคุณเกตนะครับทุกคนข้างหลังเนี่ยเหมือนเขาจะมุงดูกันเพื่อแย่งกันชิมนะครับ แม่ค้าครับมาสั่งน้ำพริกแมงดาเอ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มหน้าเต็มตาเลยโอ้ยแสบเว้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกะว่าจะมากินน้ำพริกแมงดาตอนนี้จะมาเขียนคอมเมนต์ด่าแล้วครับทุกคนไม่ต้องมากินร้านนี้นี่เป็นร้านที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วไม่ต้องกินแล้วครับไป
ไปเร็วพวกแกไม่กินแล้วเว้ยเฮ้อตอนนี้มันเสียหน้ามันหน้าแตกไปแล้วไปไปไปกลับบ้านดีกว่า
เอ๋ทำไมหน้าเลอะแมงดาเหรอน่ะ
อาจจะไม่ยาวมากนะครับทุกคน คลิปในวันนี้ Earth ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ